หน้าที่พลเมืองปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ชาติ คือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนา คือคำสอนขององค์พระศาสดาแต่ละพระองค์ที่สอนให้เราเป็นคนดี พระมหากษัตริย์ คือผู้ที่ปกครองบ้านเมืองโดยธรรม เพื่อความสงบสุขของพสกนิกรชาวไทย ชาติ แสดงความเคารพธงชาติด้วยการยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ศาสนา เมื่อเราเห็นพระพุทธรูปในวัด ควรทำความเคารพด้วยการไหว้หรือกราบ อัญชลี วันทา อภิวาท กราบ พระมหากษัตริย์ ยืนตรงทำความเคารพพระมหากษัตริย์ พระราชินี พระโอรส พระธิดาค่ะ เราทุกคนจึงควรรักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์ ด้วยใจบริสุทธิ์ ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรม รักและสามัคคีกันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ